ก่อนมันบ่มีได้นั่น
มี
เอาโลดเอาโลด
ครับ
เอาแล้วล่ะ
พาทีมงานมาเอาปลาข่อน
โอ้ตาย บาทนั่นล่ะ
แม่นอยู่บ่
ลองดูลองดู <laughs> บ่เสือเอาก็บ่ถอดถุงเท้า
บ่ตีนที่ดำ
โอ้
นี่กูจะโตอยู่บ่ ที่เขาตัวก็ลง
นี่เมื่อเช้านี่ นี่เห็นไหมเนี่ย เมื่อเช้ามาเอานี่
นกกินเบิด
ไม่แหวก เอ้ย นี่มีตัวใหญ่นี่ เออ อ๋อ นะครับ นี่ครับ นี่ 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 ปลาข่อน ปลาข่อน ไปแล้ว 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 ไปแล้ว
โอ้ย
อุ้ย นี่ตัวใหญ่นี่
ปลาดุก
เอ้ย นี่ นี่
ปลาดุก ไปตายทีเดียว
เอ้ย เอ้ย นี่ นี่ โอ้ย ไปแล้ว
โต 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 ข้างหลังแกตัวใหญ่
เอ้ย โอ้ย
โอ้ย โต
เอา ว้าย ไหนละคุเขาเด้ เด้
มาครับ มาหาปลาข่อนกันครับผม
ให้โทรศัพท์กูตกเด้อ
มึงกลับมาว่างของทั้งเครื่องที่หลัง ได้ ตัวใหญ่ตัวเล็ก
มาไหม
นี่มันอยู่ตามนี้แหละ นี่ นี่
มาไหม
ก็เข้านี่ นี่ นี่ นี่
โอ้ย โตเจ้าก็ใส่เบิดมันกินข้าวเนาะ
อย่ากินโลด
นี่ครับ
โอ้ย
ปลาข่อนครับ ปลาข่อน อืด ปลาข่อนน้อย
โอ้ ผู้บักงามๆ นึง
อันสอดนี่นะ
<laughs> นู่น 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 นู่น
ผู้งามๆ
นี่ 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 นี่
เออ
ดิ้นตูตาตูตานี่ นี่ มีฮอดปูนี่
อันนี้อะไร ตัวใหญ่อยู่เด้เนาะ
นี่ไงโตนี่ นี่เห็นแต่หัวนี่
ใส่นี่ นี่ ก็จะจับเอาดูนี่ เพิ่นบ่เอา
ถ่ายคลิปให้หน่อยกันหน่อย
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
นี่ครับ นี่ครับ
โอ๊ย
โอ้ย เยอะมากเลยครับ นี่
ปลาดุกหรือปลาหยังเขาต่อ
มากปลาค่อ นี่
โอ้มีแต่ปลาคอ
มาเลยแม่ออก
มาครับมาครับ น้ำกัน กันยาวๆครับผม
มันที่ของที่สอง
โอ้ยเอาปลาเค็งหน่อยไปใส่รอบโป๊มือแรง
อืม
หยังหรอ มาเอาปลา
โอ้พี่
นี่ครับ นี่ครับนี่ครับ
โอ้ย โตดีชะตากู
นี่ครับ
กูคือหาบ่พอวะ ฮะ
มันคือเป็นชีวิตนี้
นี่มันอยู่ในป่านี่แหละ
โอ้ยปูหน้าตาย
นี่แหละนี่นี่นี่อะไรอีกละเนี่ย เอ้ยอะไรครับ นี
นี่
่
วะ เอาไปใส่ละ
นี่เลย
สิจับปลากะยังย่านปลา ไปใส่ละ
โอ้ยไม่ได้เรื่อง นี่
จับปลาบ่ได้
ได้ยัง
แล้ว
แลนลุดซ้ายลุดขวา
นี่นี่
บอลนี่เหรอ
ไหนละ
อยู่ในนี่แหละ นี่ โอ้ยโอ้ย
ครับ
มักหลายหนึ่งแต่กูจับบ่ได้
โอ้ยม้วนๆครับพูน
มันหลายตัวอยู่ในแชท แต่กูจับบ่ได้ มันออกไปทางฝุ่นเบิด
นี่ นี่ไงนี่นี่นี่เยอะแยะเลยนี่ครับ
อยู่ทางที่จัดผลน้ำ
โอ้โหนี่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 
ไปแม่
กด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 
โอ้แหงมุดเขาลึก โอ้แหงมุดเขาลึก ว่ากูจับบ่ได้วะ ตัวใหญ่อยู่
เล็ก
ไปใส่ละ
มามือแรงต้มส้ม โอ้
ไปเร็วๆจะไปเอาไป
ใส่ เอาครับ ขอถ่ายอย่างเดียวแล้วครับให้ทีมงานครับ
มีแต่ปลาคอ
ทีมงานทีมงาน
ปลาเข่งอยู่ใส่บุ เป็นแบบนี้จักใส่
ที่อู้หลายอยู่เด้นี่
หลาย
บางแห้งๆนี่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  กระตืดนะครับเห็นบ่ครับ โอ้ยมาเอาเหมือนกันครับผม สองตัวสามตัวนะปลาคอหน่อย
อยู่แถวนี้แหละ บักหลายหนึ่ง ป้าพากูมาหา จับไปตัวเดียวเอง นอกนั้นแล่นหนีจากมือกูเบิด
ครับ
อ้าย
อู้นี่ครับนี่ครับโอ้ดูครับ
มันคือเป็นตะม่วนแท้ทางผู้จัก
อืดนี่ครับพวกนี้นี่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  โอ
นี่กับบักหลายหนึ่งโตเอ้ย
้ ไปครับไป
จักหลายจังได
ฮะฮะ
มันแล่นหนีเบิดกูจับบ่ได้
โอ้ยลืมไหลแล้วครับ
นี่ดิเห็นบ่เนี่ยเป็นง่ายเลย
เนาะ นี่
เป็นง่ายเป็นง่ายอยู่คุณน่ะแล่นหนีกูเบิดเนาะสู
นี่ครับ อยู่น้ำไงครับ มามามาใส่ถุง
เปื้อนเบิด
มันกระปูเอากระปู นี่
กูตาย
เดี๋ยวอ้อม
มาหน่อยครับ
มาแล้วแม่
นี่
ที่เป็นคนจังสีวะ ในกระปู
ก็มากินปลาเล็ก
มาเด้อครับเด้อมาหา
ห่อขา
ปลาข่อนน้ำกันครับ
โอ้ กินปลาน้อยตัวก้อน
พี่น้องๆ พูนครับมันอยู่ในไงสิครับ
อีกแล้ว
นี่ครับ ปลาดุกปลาคอนี่ปลาคอหน่อย โอ้หมดดีแท้
ตัวปลาคอนี่ โตปลาดุกที่ตัวแม่เขาบ่ไปเลย
นี่ครับ มันมุดเข้าไปเลยครับ มุดขี้ตมอยู่ครับ โอ้มุดครับ
เดี๋ยวพี่มุกนี่เอาแม่มา
โอ้หลายแล้วครับ แป๊บเดียวครับ เอาท้ายอย่างเดียวดีกว่า <laughs> อ้อม
นี่ตรงนี้
แม่โอ้
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
นี่มันจะมัดอยู่สิ
อ้าว
หมด
เดี๋ยวเนาะมัน
อู้
มาแล้วแม่
อุ้ย
แต่กระสอบเข่าได้แต่ว่าลงน้ำ
ครับผม ไป อู้ย หลายแล้วครับ
โอ้ยก็คือการที่ไม่ใช่
นี่มันจะไปหลอดแนวตรงนี้เลย นี่มันจะขึ้นมาตรงนี้
อืม
เดี๋ยวลื้อออกเบิ้ง มันหมดเบิ้ง
เอียงอ่ะกระโดดไปหอดพุ่นนะ พุ่น
ปลาบอก มันมีอะไรด้วย
ลื้อออกเบิ้งครับ มันหมดอยู่ดีเลยพูน นี่หลังไวๆอยู่นี่ครับนี่ ไปหยิบไป
หายังหมดไปทั้งพุ่น
มันซุ่มๆมันก็บืนได้เด้
<laughs>
อ๋อ
พุ่น
นี่อู้ เดี๋ยวครับขอถ่ายด้วยนะเอ้ยตัวใหญ่โอ้โห
โอ้ย เป็นไงอยู่
เอามาถังมา
อ้าย
เอ้ย
ดีทว่า
นั่นไงโต้น่ะเอาแม่
โตมันหมดไปทั้งพุ่นแล้ว
เอาแม่พี่โม เออนั่นแหละสองตัวน่ะ
เห็นไหม
หมดสองแล้วสามสี่ห้าตัว
สาม
นู่น
น่ะ
โหอื่นๆ
นี่ต้องลื้อนี่นี่นี่
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยดิ
นี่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 โอ้
เป็นไงอยู่
เที่ยงนี่
คือลองจับเบิ้ง
ได้หลายเนาะ
นี่มันดื้อออกนี่
มันจะมันส่งอยู่ตรงนั้นเนาะ ตาหัวเขาหากับตายแล้ว
เนี่ย
ตรงนี้ตรงนี้
ปวดขา
ตัว
ปู <laughs> นะครับโอ้หลายอยู่ครับ
คือก็เอา หลายอีก
ยิงก็ปวดที่สุด
นี่
กัดเปิดตรงนี้
เห็นไหม
น้ำมันบ่ฮอดละติ
คุณนะครับจูจ้าตัวเจ้าบุญเอา
ถ้ามันแห้งไปจะเริ่ม
เนี่ย
มันแห้งอยู่ตู้อ้อม มาละแม่มันบอมันบ่แห้งนี่มันแห้ง
โอ้
โอ้เธอปูเด้อ
โอ้โหนี่ครับ น้ำแห้งครับ
มันตาย เอาไปทอด
เอาไปมกเอาไปมก
ทอด
คุณนะครับ โอ้น้ำมันแห้งครับ นี่น้ำมันแห้ง
นี่อ้อม
โอ้ โอ้อีหลี
คู่ไหม
ปลาดุกน้อย
หลับสินกูบ่กินดอกกูจะกินปลานี่ล่ะ
โอ้ลายแล้วครับปลา
โอ้
นี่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  นี่นี่นี่ว้ายนี่
ไปแม่
สองตัวสามตัว
เอาแม่พี่หมู
เอ้ยนะครับนะครับนะครับ
นี่อ้อม
โอ้มันอยู่ตรงนี้
ดูเบิ่งคักๆโตมันอยู่ในหันแหละ
นี่ น้อยอีก
นั่นน่ะมันเป็นรูอยู่น่ะมันลงอยู่ในรูนั่นน่ะเห็นบ่มันดิ้นอยู่น่ะ
รูแล้วรูก็ปู
บ่มันก็อยู่นำกันนั่นแหละ
นี่รูก็ปู
ปลาก็กับปูมันอยู่นำกันนั่นแหละ
อุ่นหวาน ดิ
นั่นครับโอ้โห
นี่
นี่นี่นี่เออมันหมดอยู่นี่ไง
นั่นไง
นี่เอาเลย
จะสร้างเอาว่า
โอ้ยบ่แม่นขี้โบกเด้
เอ้า
มันมื้อนี้มันสิบ่มีซั่น เหยียดไปเหยียดมา
ได้เยอะ
โอ้กับเครื่องถังแล้วครับผมคุณ โอ้เห็นยังกินเนาะทีนี้ <laughs> มาม้วนๆกันครับ ถ่ายภาพนิ่งเลย
อ๋อ ไงเลย
ไปครับผมกับทีมงานหนุ่มจัตุรัส พลัดถิ่นครับผม หาปู หาปลาหากินแบบบ้านๆครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับผม